มาทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตโดยเครื่องปั่นผลไม้ไร้สายกันค่ะ โดยกวางจะใช้เครื่องปั่นของ Deerma นะคะ ที่สามารถพกพาไปไหนก็ได้ เรียกว่าอยากกินที่ไหนก็ปั่นที่นั่นได้เลยค่ะ ตัวเครื่องเขาสามารถจุแบตเตอรี่ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะคะ และสามารถชาร์จได้ทั้งในรถ คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ ยู เอส บี ต่างๆได้เลยค่ะ เมื่อชาร์จเสร็จแล้วนะคะ ปิดเอาไว้กันน้ำเข้าด้วยนะคะ ตัวเครื่องของ Deerma เนี่ยนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขาดีมากๆเลยนะคะ เมื่อเราถอดแก้วหรือใส่แก้วไม่สนิทเขาจะมีเสียงเตือน และขึ้นสีแดงแบบนี้ค่ะ คือเขาจะตัดระบบการทำงานนะคะ ให้เรากดยังไงก็ไม่ติดค่ะ เดี๋ยวกวางจะลองใส่ตัวแก้วปั่นกลับเข้าไปนะคะ พอบิดสนิทเขาจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ กดสองครั้งแล้วเขาจะทำงานแบบนี้เลยค่ะ กดหนึ่งครั้งเพื่อหยุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองปั่นของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ โดยกวางจะทำเป็นเมนูโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ โดยกวางจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ และโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ถ้าชอบหวานกว่านี้เพิ่มได้นะคะ และนมสดรสจืดค่ะ ให้มีน้ำน้ำไปปั่นด้วยหน่อย ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ได้แล้วเอาตัวเครื่องมาใส่เลยค่ะ เขาจะดังแบบนี้นะคะ จะขึ้นสีฟ้าแล้วเราก็กดสองครั้งค่ะ ในคู่มือเขาบอกให้เราช่วยเอียงซ้ายขวาช่วยเครื่องปั่นได้นะคะ กวางว่าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ ใช้เวลาปั่นแป๊บเดียวเองนะคะ เวลาเราถอดแก้วนะคะ แล้วเครื่องไม่พร้อมใช้งาน เขาจะขึ้นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ได้เนื้อเนียนๆละเอียดละเอียดแบบนี้เลยค่ะ และเขาจะมีฝาปิดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดดื่มจากช่องนี้หรือใช้หลอดดูดก็ได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกแบบนี้พกพาไปที่ไหนก็ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย